จอดต่อท้ายได้เลยครับพี่ สวัสดีครับ
เหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยครับ
นี่แค่ต้นทางเอง
เหนื่อยครับหมดแรงกวาดขยะกวาดลานวัดแล้วครับเหนื่อยมากครับ
เดี๋ยวเดินทางต่อ ทางนี้ อีกนิดเดียว เชิญครับลุย
ครับ เลยครับ
สู้ๆ
<chuckles> แต่ดีครับไม่มียุง ดีมากไม่มียุงมารุม สุดยอดเลย ถ้ามีใครมาทำอะไรเขานี่น่าเสียใจนะ ต้นไม้กว่าจะใหญ่ได้ขนาดนี้
ดูสภาพแล้วน่าจะไม่ได้มีการทำความสะอาดมาเป็นระยะเวลายาวนานนะครับ วันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะครับที่พี่ๆน้องๆหน้าชาวชมรมจิตพุทธอาสาพัฒนามาร่วมกันทำความสะอาด เป็นยังไงบ้างครับ คุณทิติวารี
ไม่เหงื่ออะไร
ไม่เหงื่อ
นี่ฮะคนนี้แรงดีครับโอ้ <laughs> ผมยืนถ่ายอย่างเดียวฮะ ให้กำลังใจ
ครับ วันนี้ทำอะไรบ้างเอ่ย เด็กน้อย ฮะ
วันนี้กินข้าวแล้วกว่า
อ๋อวันนี้กินข้าวอะไรกว่า มุมนี้ก็ พี่จิบนะครับ
สวัสดีครับ
<laughs>
เชิญ
พี่จิบเชิญชวน
ร่วมบุญด้วยกัน เชิญชวนนะครับวันไหนมีโอกาสครับทั้งบรรยากาศธรรมและบรรยากาศทางโลกครับทุกอย่างโอเคเลยครับ
ขอบคุณครับ
ก็ วันไหนว่างก็ยินดีเชิญครับแล้วก็บุญกุศลที่ได้กระทำวันนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านรับไปส่วนบุญส่วนกุศลกันด้วยนะครับ
โอเคสาธุครับ
สา
พี่รักวันนี้วันแรกที่มาที่นี่
เอาความชื่นใจธรรมชาติเหมือนสวรรค์
ครับ
ธรรมะเหมือนสิ่งที่ ทำให้ใจสูงขึ้น เชิญชวนทุกคนร่วมกันทำบุญทำความสะอาดวัดนะคะ
หญิงเหล็กสาวๆแข็งแรงมาก แล้วเดี๋ยวผมยืนดูฮะยืนเชียร์ครับ
ให้กำลังใจเลย เอาลูกไปเก่งมากลุงยังแพ้หลาเลยนะลุง
เดี๋ยวลุงเปลี่ยนชุดก่อนลุงแปลงร่างเดี๋ยว
หลังจากที่ทำความสะอาดก็เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้พื้นก็สะอาดสดใสแวววาวเลยนะครับ สะอาดเรียบร้อย ชิตวามุนินโทตันเต
ตวามุนิน ตสาภวตุเมชยมัง
ภวตุเมชยมังคลานิ วันนี้กิจกรรมการร่วมบุญของสมาชิกชมรมจิตพุทธอาสาพัฒนาเราก็มาอยู่ที่วิเวกธรรมสถานนะครับซึ่งเป็นสาขาของวัดควนจง
ครับ
ใช่ไหมครับ
ชื่อหลวงพ่อมีชื่อด้วยนะครับ
อ๋อหลวงพ่อมีชื่อว่าหลวงพ่อพุทธมงคลประทานพรสำเร็จนะครับหรือว่าหลวงพ่อบนโตน คำว่าโตนนี้ก็แปลว่าน้ำตก
ใช่
ใช่ไหมครับ วันนี้เรามาทำกิจกรรมอะไรกันครับพี่
คือ ที่มาจริงๆก็สถานที่นะครับเป็นน้ำตกเป็นสาขาปฏิบัติธรรมของวัดควนจงนะครับแต่ทีนี้เนี่ยที่นี่เนี่ยมันมีเรื่องราวที่ผ่านมาก็คือพระอาจารย์รูปหนึ่งนะครับท่านมา ได้มาบุกเบิกแล้วก็สร้างศาลาธรรมเอาไว้เมื่อก่อนศาลาตรงนี้ที่มีพระที่เรานั่งอยู่ตรงนี้ครับ
ครับ
มันจะมีเป็นศาลาครับมาตอนหลังก็เมื่อมีพระมาประจำที่นี่แล้วนะครับมันก็เลยกลายเป็นว่าอาคารหายหมดเลยทีนี้วันนี้เราเลยมาทำความสะอาดเพราะมันไม่มีหลังคาแล้วมันเลยเลอะไปหน่อยครับ
อืม ครับผม
ก็เลยชวนกันมาเหมือนกับทำบุญนะครับแต่ว่าเป็นการช่วยเหลือเป็นการช่วยทำความสะอาดประมาณนี้ครับนะครับ
ครับผมครับมาถึงทางด้านนี้นะครับพี่รักวันนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็ เป็นประสบการณ์ธรรมที่ดีนอกจากทางโลกที่หาแต่ปัจจัยเนาะ ก็รู้สึกโชคดีที่วันนี้ได้เจอกัลยาณมิตรที่ดีเป็นโลกที่แตกต่างแล้วก็อิ่มใจมากค่ะ
ครับคุณเจนครับ
ไม่ ก็ท้ายที่สุดไม่ว่าจะทำอะไรทุกคนก็ต้องมีจิตเป็นของตัวเองทำอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องดูจิตตัวเองให้ดีๆค่ะ และสุดท้ายธรรมชาติก็จะสอนอะไรเราหลายๆอย่างแม้แต่ว่าการขัดพื้นที่เราทำในวันนี้ทั้งหมดทุกคนรู้ว่าจิตอิ่มเอิบทุกคนรู้แน่นอนค่ะว่าจิตเราเป็นยังไง อยากให้เอา ดวงจิตในวันนี้ที่เราทำตั้งเป็นกุศลให้เราทำและก็ดำเนินชีวิตต่อค่ะ
ครับขอบคุณคุณเจนนะครับและก็ขอให้บุญที่พวกเราได้ทำกันในวันนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านร่วมอนุโมทนานะครับรับผลบุญกุศลทั้งหลายในวันนี้กับพวกเราด้วยนะครับสาธุ ตรงนี้ก็เป็นปากทางที่จะเข้าไปบริเวณน้ำตกของโตนควนจงที่นี่นะครับ
เดี๋ยวตามผมไปเลยนะครับ ไปดูกัน
ที่นี่สงบอีกอย่างหนึ่งข้อดีที่นี่คือไม่ค่อยมียุงตั้งแต่เข้ามายังไม่โดนยุงกัดสักตัวเลยครับ ก็แปลกดีเหมือนกันฮะในป่านี้ไม่มียุง เจอน้ำแล้วครับ ว้าว
โอเค
เป็นยังไงบ้างครับเด็กๆสนุกไหม และนี่ก็คือโตนควนจงอำเภอหาดใหญ่ ร่มรื่นมากนะครับเย็นสบายเลยมีน้ำตก สวยๆหน้าผาสวยๆที่เป็นครั้งแรกเลยนะครับ ผมอยู่หาดใหญ่มาจะไม่เคยเห็นเลยนะครับว่ามีที่สวยๆแบบนี้ด้วย
เดี๋ยวเราจะพาปีนขึ้นไปดูข้างบนกันนะครับ ว่าจะสวยงามแค่ไหน เดี๋ยวตามมาเลยครับ
<laughs> ได้เลยถ้าตกน้ำก็ได้ครับ เดินทางปลอดภัยครับพี่จีบสาธุสาธุ ครับเดินทางปลอดภัยครับทุกคนครับ ครับสวัสดีครับเดินทางปลอดภัยนะครับ
โอเค โอเค เออ ถ้ามีโอกาสนะครับ
ไว้มาทำบุญกันอีกนะคะ ไว้ค่อยมาทำบุญกันอีกแล้วเราก็จะได้รับอานิสงส์กันทุกๆคนนะคะทุกคนนะคะ
Yeah.
เดี๋ยวพี่พิมพ์กรเข้าไปน้องตูไปใส่ใต้ภาพเดี๋ยวฉันส่งกรไปแล้วเธอไปพิมพ์ใส่ใต้ภาพให้หน่อยนะที่รวบรวมหลายคนนะ
ขอเอาก่อนผมไหม
กรอะไร
พูดไปสองไพเบี้ยนิ่งเสียตำลึงทอง